กลับมาติดตามสถานการณ์การเมืองครับ พิธาเต็งนายก ท่าทีเพื่อไทยพลิกขั้ว หลังจากหลายคนเกิดการช็อกกับผลการเลือกตั้งออกมาที่พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายเหนือความคาดหมายมีที่นั่งสสรวมทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อแบบไม่เป็นทางการจำนวน 151 ที่นั่ง ขณะที่พรรคเพื่อไทยได้รวมกันจำนวน 141 ที่นั่ง โดยในพื้นที่กรุงเทพมหานครถือว่าก้าวไกลแลนสไลด์เพราะกวาดไป 32 ที่นั่ง เหลือไว้ให้พรรคเพื่อไทยแค่1ที่นั่งเท่านั้น และยังมีอีกหลายจังหวัดที่เหนือความคาดหมาย อย่างไรก็ดีนาทีนี้ต้องมาลุ้นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหน มีพรรคใดที่น่าจะมาร่วมกันบ้าง ซึ่งหากพิจารณาตามขั้วการเมืองที่แบ่งกันเป็นฝ่ายประชาธิปไตยหรือเสรีนิยมกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม โดยฝ่ายแรกมีก้าวไกลเพื่อไทยประชาชาติเสรีรวมไทยและล่าสุดรวมเอาไทยสร้างไทยเข้าไปด้วย ขณะที่อีกฝั่งมีพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาเป็นต้น แม้ว่าในกลุ่มหลังอาจจะมีรายละเอียดที่ต้องพิจารณากันเพิ่มเติม ซึ่งมองกันว่ามีโอกาสพลิกข้ามขั้วได้ไม่น้อยเหมือนกัน ยกเว้นรวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวเท่านั้นที่ล็อกแน่นอยู่กับที่ และมีโอกาสค่อนข้างแน่ที่จะเป็นฝ่ายค้าน ส่วนมีพรรคใดอีกบ้างต้องมาพิจารณากันภายหลัง นอกเหนือจากนั้นทั้งพรรคภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนามีโอกาสที่จะเปลี่ยนขั้วก็เป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกัน ซึ่งนี่จึงเป็นที่มาสำหรับการพิจารณาในการจับขั้วการจัดตั้งรัฐบาล แม้ว่าในเวลานี้พรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคที่มีจำนวนสสมากที่สุดตามหลักการก็จะเป็นผู้รวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก่อน ซึ่งล่าสุดเมื่อตอนสายวันที่ 15 พฤษภาคม นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ประกาศเชิญชวนอีก 5 พรรคการเมืองมาร่วมรัฐบาล นั่นคือเพื่อไทย ประชาชาติ ไทยสร้างไทย เสรีรวมไทย และพรรคเป็นธรรม รวมแล้ว 309 เสียง ถือว่ามีจำนวนเกินครึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 251 เสียง สำหรับรัฐบาลเสียงข้างมาก อย่างไรก็ดีนั่นเป็นขั้นตอนในการฟอร์มรัฐบาลผสม แต่สำหรับขั้นตอนก่อนหน้านั้นต้องมีการโหวตนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภาที่รวมเอาเสียงของวุฒิสมาชิกมารวมด้วย ซึ่งต้องได้เสียงรวมกัน 376 เสียง ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากจำนวนเสียงตามที่นายพิธารวบรวมได้มีจำนวน 309 เสียง ซึ่งไม่ถึง 376 เสียง ยังขาดอีก 67 เสียง แม้ว่าเขาประกาศชิงตั้งรัฐบาลโดยมัด 6 พรรคดังกล่าวเอาไว้แล้ว โดยหวังบีบให้วุฒิสภาโหวตให้ โดยอ้างฉันทามติของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง ผมได้โทรศัพท์ไปหาแกนนำ5พรรคได้โทรศัพท์ไปหานางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยแสดงความยินดีที่มีความมุ่งมั่นหาเสียงพร้อมเชิญชวนร่วมตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยทั้งนี้5พรรคที่พูดถึงมีพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคประชาชาติพรรคเสรีรวมไทยรวมกัน308เสียงและกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรมที่เราเห็นความตั้งใจทำงานเรื่องความสันติภาพใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมแล้วเป็น309เสียงเพียงพอตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากปิดประตูตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยโดย5พรรคพร้อมพูดคุยในรายละเอียดทั้งเรื่องคนนโยบายแผนการทำงานและจำเป็นต้องทำ MOU เหมือนกับสากลให้ประชาชนเห็นได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย100วันและ1ปีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนายพิธากล่าวอีกว่าระหว่างนี้จะจัดตั้งทีมงานเจรจาจัดตั้งรัฐบาลนำรถแมพที่สัญญากับประชาชนมาปฏิบัติทำประชามติให้มีสสร.แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลและเกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างเป็นรูปธรรมมีประสิทธิภาพและจะเดินสายพบประชาชนข้าราชการภาคธุรกิจจะดำเนินการหลังจากนี้พร้อมเดินหน้าทำความเข้าใจกับคนที่เห็นต่างกับพรรคก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดไม่มีสุญญากาศการเมืองเศรษฐกิจขอให้มั่นใจการทำงานของพรรคก้าวไกลจะทำงานอย่างละเอียดรวดเร็วในส่วนการตั้งคณะทำงานจัดตั้งรัฐบาลได้คุยกับนางสาวแพทองธารแล้วโดยนางสาวแพทองธารได้แสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลประชาชนและฝ่ายประชาธิปไตยบอกว่าพร้อมทำงานร่วมกันในอนาคตถือเป็นความโปร่งใสที่แจ้งให้สื่อทราบว่าคุยอะไรกันบ้างนั่นเป็นคำพูดและคำเชิญชวนพรรคการเมืองอีก5พรรคดังกล่าวมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำและตัวเขาคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างไรก็ยังไม่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยโดยพวกแกนนำไม่ว่าจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรนายเศรษฐาทวีสิน2แคนดิเดตนายกรวมถึงนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคยังไม่มีท่าทีชัดเจนหรือตอบรับแต่อย่างใดนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ากรรมการบริหารพรรคจะมาคุยกันเพื่อกำหนดแนวทางการทำงานหลังจากนี้ว่าจะดำเนินต่ออย่างไร ส่วนเรื่องการจับมือจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแสดงท่าทีชัดว่ายอมรับเสียงของประชาชนที่ไว้วางใจพรรคก้าวไกลให้มาเป็นอันดับหนึ่งก็ยินดีกับพรรคก้าวไกลและยินดีที่จะให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนจะร่วมมือกันอย่างไรนั้นในฐานะพรรคอันดับรองก็ต้องฟังเสียงของพรรคอันดับหนึ่งว่าจะมีท่าทีทิศทางอย่างไร เมื่อถามถึงการลงนาม MOU จัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลจะมีข้อไหนที่อาจร่วมกันไม่ได้นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ายังไม่รู้คือเป็นแนวทางที่พรรคก้าวไกลประกาศไว้ซึ่งการลงนามชัดเจนถือเป็นเรื่องดีเพราะจะเป็นการเปิดเผยต่อสาธารณชนด้วยว่าหากร่วมกันทำงานแล้วจะทำอะไรได้บ้างต้องคุยกันถ้าร่วมกันไม่ได้ข้อไหนจะผ่อนคลายหรือยอมกันได้แค่ไหนคงต้องดูตรงนั้นแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบเนื้อหาว่ามีเงื่อนไขอย่างไรบ้างอาจยังตอบไม่ได้ถึงการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีซึ่งเบื้องต้นที่ทราบจะเน้นไปทางการทำงานตามนโยบายเมื่อถามว่าหากลงนาม MOU ไม่ได้พรรคเพื่อไทยพร้อมเป็นฝ่ายค้านอีกหรือไม่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าต้องดูในรายละเอียดตอนนี้ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักเมื่อประชาชนมอบคะแนนให้กับฝ่ายประชาธิปไตยท่วมท้นแบบนี้เจตจำนงคงต้องการให้ฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามาทำงานเป็นรัฐบาลสิ่งนี้สำคัญกว่าจะมาคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นอะไรไม่ใช่ว่าพอไปด้วยกันไม่ได้แล้วต้องมาเป็นฝ่ายค้าน นอกจากนี้นายแพทย์ชลน่านยังได้กล่าวยืนยันในตอนท้ายก่อนจะขึ้นลิฟต์ว่าตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยใดๆกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและไม่ได้มีดีลลับอะไรคือความชัดเจนในแบบที่ยังไม่ชัดเจนในท่าทีของพรรคเพื่อไทยขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาในรายละเอียดสำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วถือว่ายังมีโอกาสพลิกขั้วไปร่วมจัดตั้งกับขั้วรัฐบาลเดิมก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันหากพิจารณากันถึงเรื่องความเป็นคู่แข่งกันอย่างชัดเจนกับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งคราวนี้รวมไปถึงในอนาคตอีกด้วยและหากพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมกับก้าวไกลก็จะสูญเสียความเป็นแกนนำอีกทั้งนโยบายบางอย่างที่จะต้องมาเซ็น MOU กันมันก็อาจสร้างความอึดอัดได้เหมือนกัน ดังนั้นการเปิดโอกาสให้ก้าวไกลตั้งรัฐบาลก่อนมันก็ถือว่าทำตามกติกาที่พรรคอันดับหนึ่งต้องได้จัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่หากจัดตั้งไม่ได้หรือรวมเสียงไม่พอพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยก็มีความชอบธรรมที่จะตั้งรัฐบาลซึ่งสูตรนี้หากพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะพลิกขั้วมารวมกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไปถึงพรรคอื่นๆยกเว้นรวมไทยสร้างชาติโดยสูตรนี้เพื่อไทยจะเป็นแกนนำและมีคนของพรรคเพื่อไทยจะเป็นนายกดังนั้นหากออกมาแบบสูตรหลังจริงๆก็จะผลักให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับรวมไทยสร้างชาติแม้ว่านาทีนี้สูตรหลังอาจจะเป็นไปได้น้อยกว่าสูตรแรกก็ตามแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นาทีนี้ในทางการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีอะไรชัวร์ 100% และล่าสุดแม้ว่าแกนนำเพื่อไทยจะตั้งโต๊ะแถลงแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล และยืนยันว่าจะไม่ตั้งรัฐบาลแข่งก็ตามแต่ได้ทิ้งท้ายว่าประเด็นในการหารือและกระบวนการต่างๆเป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการนี่แหละชัดในไม่ชัดนี่คือความคืบหน้าของสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณเนื้อหาจากเว็บไซต์ mgronline.com ครับ